สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่
Happy New Year.
Happy New Year.
24 year together.
Yes, 24 years.
And so happy.
And still happy.
Stay happy. <laughs> Are you sure?
Yeah. Sometime.
<laughs> ชีวิตคู่นะfamily นะ we have to happy together.
นิดหน่อย
Sometimes I'm not nice <laughs> ไม่น่ารักป๊าป๊าก็โอเค
You're beautiful when you sleep.
อุ๊ย <laughs> สามีบอกว่าสวยยามนอนพะนะ Thank you for ป๊าป๊าขอบคุณนะป๊าป๊า for everything, yeah, for 24 year stay with me, take care of me.
I take care 24 years of you. Now you take care for me.
Yeah, we take care together
<laughs> No.
because now <laughs> we not young anymore ฮะเราไม่ได้เป็นสาวแล้วนะคะต่างคนต่าง take care ความ รัก
Still young.
อุ้ยความรักจะยาวนานเนาะก็ต้องช่วยเติมเต็มให้กันและกันนะฮะให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะ Sometimes I'm not nice mama mama นี่มอย and you say it's okay, next time don't do again.
Yes. See you next time.
<laughs> Next time don't do again, it's okay this time <laughs> นะฮะนี่ก็คือความสุขเนาะความรักอย่าลืมนะมาม่า 24 year Mama love you more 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 and thousand and you min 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 down. <laughs>
Okay? No?
Not okay.
ครับ
ค่ะ <laughs> เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือครอบครัวนะคะ ดูแลรักกันนะคะใส่ใจกันเท่าที่เราทำได้พี่น้องขาไม่ต้อง perfect ชีวิตคู่ no perfect, cannot be perfect, just for time by time <laughs> โอ้ไม่รู้นะ ครอบครัวใครเป็นยังไง แต่อันนี้คือพูดความจริงนะ ก็โอเค วันนี้ก็มาขอส่งพรเนาะสวัสดีปีใหม่ถึงพี่น้องทุกท่านนะคะขอให้สุขสมหวังทุกประการเนาะคู่ชีวิตผัวฝรั่งไม่ได้สวยหรู แต่เราก็หาความสุขให้กับตัวเองได้ ในแบบที่เราสองคนต้องร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ได้โยนผลักดันเอาสิ่งที่ให้เขาทำดีในฝ่ายเดียว ให้แก่เรานะคะสาวๆเพราะฉะนั้นบวกลบคูณหารนะ 1 2 3 4 2 for you 2 for me ฮะสองของสามีสองของเรายังอยู่ได้ แค่นั้นแหละชีวิตนะ
Okay.
เราจะได้เขาเรียกว่ารักคองยืนยาวตราบเท่าที่เราช่วยกันได้ในสองคน โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจ ขอทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง and Happy New
Yeah.
Next year you love mama more more <laughs> อบเดา <laughs> นะป้าป้า hou van met Sophie
Mark, Mark, Mark.
มาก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  thank you ป้าป้า
Bye bye.